ครับหลังจากที่ eForm มีปัญหานะครับ ก็ทำให้เราต้อง ทำการโหลดข้อมูลผ่านระบบออฟไลน์นะครับ ซึ่ง มีวิธีนะครับและขั้นตอน ซึ่งผมเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ หลังจากที่ผมทำเป็นโน้ตไว้ให้ในกลุ่มไลน์หลักนะครับ ที่มี 54 คนนะครับ ก็ ในกลุ่มนี้นะครับ ให้เข้าไปที่โน้ตนะครับ โน้ตของกลุ่ม ตรงนี้นะครับ ผมทำลิงก์ไว้แล้วนะครับ ข้อมูลก่อนจดจะอยู่ในลิงก์นี้หมดทุกการไฟฟ้าเลยนะครับ ผมรวบรวมไว้ให้แล้วนะครับ เข้าไปที่ลิงก์นี้ได้เลย ลิงก์ข้างบนนี้นะฮะ ของ Google Drive นะครับ ตามลิงก์ไปเลยนะครับ พอเข้าลิงก์มาเสร็จนะครับ จะเห็นข้อมูลโฟลเดอร์แต่ละการไฟฟ้าอยู่นะครับ ให้เราอยู่ที่การไฟฟ้าไหนก็ให้เข้าไปที่การไฟฟ้าตัวนั้นเลยนะ เข้าไปที่โฟลเดอร์นั้นเลยได้นะฮะ เครื่องที่ใช้ทดสอบเป็นเครื่องของผมเป็นเครื่อง 201 ลำพูนนะครับ ก็ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ของลำพูน ปุ๊บ ในแต่ละโฟลเดอร์จะมีข้อมูลก่อนจดของแต่ละงวดไว้นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นของ A1 เราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ A1 นะ ถ้าเข้าไปในโฟลเดอร์ของแต่ละพอชั่นเนี่ย ถ้าไม่มีข้อมูลแสดงว่าทาง checker เขายังไม่ได้ส่งข้อมูลมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามอัปโหลดขึ้นให้นะครับ ตอนนี้เราโหลดเครื่อง 201 นะครับ สังเกตว่าเครื่อง 1 ก็คือเครื่องนี้นะครับ เห็นไหมครับ ALPN 201 นะครับ 2010 นะครับ ของใครเป็นเครื่องไหนก็ ให้โหลด ตามไฟล์ของข้อมูลนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะโหลดข้อมูล 201 ก็กดที่ 3 ปุ่มเล็กๆนี้นะครับ ปุ๊บ ให้กดปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดปุ๊บ หลังจากนี้ข้อมูลจะอยู่ในเครื่องเราเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราดาวน์โหลดข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย หลังจากนั้นให้เข้าไปที่โปรแกรมจัดการไฟล์นะครับ ออกไปเลยนะครับ ให้ใช้โปรแกรมตัวนี้ตัวไฟล์นี้นะครับ ตัวนี้ ใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับปึ๊บ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมามันจะไปอยู่ในการ์ดหน่วยความจำนะครับ ก็เข้าไปที่การ์ดหน่วยความจำ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึง Android เฮ้ยไม่ใช่ เดี๋ยว อ๋อไอตัวที่เราดาวน์โหลดนะครับเมื่อกี้พูดผิดไปมันจะ คือมันแล้วแต่เครื่องนะครับต้องไปดูด้วยแต่หลักๆแล้วเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงในพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลภายในนะครับไอตัวนี้ เมื่อกี้พูดผิดไปไอเข้าไปตรงนี้เลยแล้วครับแล้วก็โฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลดมามันจะชื่อว่าโฟลเดอร์ว่าดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้ นะครับ เราก็เข้าไปได้เลยนะครับกดติ๊กเข้าไปปุ๊บ เมื่อกี้ไฟล์ที่เราโหลดเมื่อกี้นะครับไฟล์นี้ ไฟล์นี้นะครับ ไฟล์ที่เราโหลดไปเมื่อกี้ ทีนี้ทำยังไงกับไฟล์นี้นะครับก็ให้เราเข้าไปที่คลิกค้างไว้นะครับคลิกค้าง ตอนนี้ ทำการคัดลอกนะครับข้างล่างมุมซ้ายล่างนะครับกดปุ่มคัดลอกปุ๊บ นั้นเอาไปไว้ในนะครับไอ้ตัวนี้สำคัญมากนะครับ เอาไปไว้ในเดี๋ยวปุ๊บ คัดลอกนะครับ แล้วเราให้เราไปเก็บไว้ที่ตรงนี้ ตรงการ์ดหน่วยความจำนะครับ มาหน้าแรกสุดเลยการ์ดหน่วยความจำเห็นไหมครับตัวนี้ปุ๊บ Android Data นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ JJ นะครับไอ้ตัวนี้ไอ้ตัว com.code.jj เห็นไหมครับไอ้ตัวนี้ com.code.jjpaa ตัวนี้ นะครับเข้าไปเลยนะครับ ต่อไปก็เข้าไปที่ my data underscore peaws นะครับเข้าไปเลย หลังจากนั้นก็เข้ามาที่ unzipping นะครับ ปึ๊บนะครับ กดปุ่มวางข้างล่างได้เลยนะครับปุ่มวางข้างล่างเห็นไหมครับ วางปึ๊บ ทีนี้ไฟล์อยู่ใน จุดที่เราจะติดตั้งได้ละเราจะลงโหลดข้อมูลได้ละทีนี้ออกจากตรงนี้ไปเลยนะครับ ออกไปเลย ให้เข้ามาที่โปรแกรมจดหน่วยนะครับเวอร์ชันล่าสุดนะครับก่อนที่จะดาวน์โหลดข้อมูลนะครับให้โหลด โปรแกรมเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับก็คือ 4.9.97 นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดที่เราจะใช้กันในเดือนนี้นะครับ ทีนี้เข้าโปรแกรมมาแล้วนะครับหลังจากที่เราวางไฟล์ข้อมูลจดหน่วยไว้เรียบร้อยแล้วทีนี้เป็นการโหลดเข้าในระบบของโปรแกรมนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ ข้อ1ครับโปรแกรมจดหน่วย ให้มันหน้าแรกสุดนี้เลยครับเข้ามาที่โปรแกรมจดหน่วย เข้ามาที่ออฟไลน์นะครับ หลังจากนั้นให้รับข้อมูลใหม่นะครับ รับข้อมูลใหม่ก็เข้ามาที่ข้อ2ข้อมูลก่อนจด นะครับหลังจากนั้นมันจะทำการเตรียมข้อมูลนะครับเตรียมเพื่อนำเข้าข้อมูล นะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่ง ครับ นะครับ พอทำการเตรียมข้อมูลเรียบร้อย การนำเข้าข้อมูลเสร็จสมบูรณ์ดีเนี่ย มันจะโชว์หน้านี้ขึ้นมาเหมือนปกติครับ เหมือนตอนที่เราโหลดออนไลน์นะครับ ก็ หลังจากนี้ครับก็สามารถที่จะนำไปจดหน่วยได้เลยนะครับ เพราะว่าถือว่าพร้อมแล้วสำหรับการจดหน่วยในวันถัดไปนะครับ ก็ วิธีการและขั้นตอนนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะหากติดขัดตรงไหนนะครับ ก็โทรติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ